สวัสดีเด้อพี่น้อง รอบเช้ามื้อนี้นะครับ ตรงกับเช้าวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 เนาะ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ เก็บงานมื้อสุดท้ายนะครับ เพื่อสิได้แถลงข่าวในวันที่ 17 นะครับ แต่ว่างานของเฮาเนี่ยเป็นวันที่ 21 ฮอด 25 เนาะครับเนาะ งานบุญกุลานกุดชุมเฮานะครับ หลงฮักกุดชุมนะครับ พี่น้องสิได้มาเบิ่งนี่ แต่ท่านได้มาชมมาติดตามแล้วท่านสิหลงฮักกุดชุมนะครับ กิจกรรมดีๆ มีหลายหน่วยงานนะครับ มาเพิ่มเติม เติมเต็ม สิ่งที่สวยงามขึ้นมื้อนี้นะครับเนาะ พาพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ สิ่งใดขาดตกบกพร่อง ต้องกราบขออภัยนะครับเด้อ ถ้าผมเว้าขาดตกบกพร่องก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผม ไปชมกันนะครับ บรรยากาศ กำลังตกแต่งนะครับ มื้อนี้เป็นตำบลพี่น้องทางห้วยแก้ง แล้วก็อีกตำบลหลายตำบลนะครับ ซอยกัน บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ นะครับ ที่เพิ่นรับผิดชอบ เพิ่นสิมาเติมเต็มในมื้อนี้นะครับ อันนี้เป็นขบวนบั้งไฟนะครับ โบราณเนาะ บั้งไฟโบราณเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ่เคยเห็นก็ชมกันนะครับ ความสวยงามบ่ธรรมดานะครับ ประกวดระดับจังหวัดเนาะ คณะเซิ้งคณะนี้นะครับ เอามาประกอบการบุญกุลานในปีนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปยาวๆ เด้อครับเด้อ ความสวยงามความประณีตนะครับ เป็นลายโบราณ ลายเก่าๆ นะครับพี่น้องเนาะ บอกก่อนเอาเฮ็ดไหมว่าซั่นเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าสอนกันเนาะเอาลองเบิ่งเอานี่สิสอนให้เพิ่นนั่นเอาเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอาไป น่าเพิ่นนี่เฮ็ดเสียงดังปึ๊ก เสียงแตกคือเสียงปืนว่าซั่นว่าไป มึงเฮ็ดบ่เป็นกูเฮ็ดให้เบิ่งไปว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้เฮ็ดดังเด้ เท่านี่ โอ้นบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ โถโถโถ ไปพี่น้องเอาไปชมกันนะครับ สวยงามนะครับ เพราะว่าเมื่อตั้งต้องให้แล้วท่านมืออื่นเนาะ มืออื่นต้องแล้วนะครับการตกแต่งมื้อนี้ก็สิเริ่มสวยงามขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้อง ขยามขึ้นถือแสงสี พี่น้องก็สิลงเลยแล้วนะครับความสวยงามเนาะ พี่น้องเขาขอเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับ สิได้มาให้พี่น้องเบิ่งต่อเนื่องเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับบุญคุณล้านกุดชุมเฮานะครับ ถ้าท่านได้มาชมแล้วท่านสิหลงฮักอำเภอกุดชุมนะครับ พี่น้องเฮาชมไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ เตรียมงานมื้อสุดท้ายเนาะ เอาหัวย่อขึ้นย่อขึ้นว่าเพิ่นนี่ว่า มีแต่ตำบลใดก็แล้วแต่นะครับขยันขันแข็งเนาะซอยกัน เพื่อสิได้ให้บุญบ้านเฮา เสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์เนาะของโครงการ <coughs> บุญคุณล้านอำเภอกุดชุมนะครับ ขบวนของตำบลนะครับเริ่มเคลื่อนเข้ามานะครับเนาะ ตำบลเก้าตำบล ก็สิมีเกียนเอเก้า เกียนเนาะครับเนาะ เพื่อสิได้มาแห่ในมื้อนั้นนะครับมื้อวันที่ เริ่ม21ถึง25นะครับพี่น้องแต่ มีกิจกรรมกลางวันทุกมื้อนะครับ ยามกลางคืนก็มีมวยเด้อ มวยฟรีนะครับบ่ได้เสียเงิน ท่านสามารถมารับติดตามมารับชม มวยฟรีได้นะครับในมื้อนั้นเนาะ เพราะว่าทาง ทีมงานฝ่ายปกครองอำเภอกุดชุม เพิ่นมีบัตรให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนะครับ หมู่บ้านละ 1,100 บาท ซอยกันเนาะ เพื่อสิได้มาจ้างมวยแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็เอาเข้าจัดงานนะครับ เอากำนันเพิ่นเตรียมกำนันบ้านเนาะ นี่คือกำนันท่านกำนันแสงอาทิตย์นะครับ เพิ่นเป็น ประธานชมรมอำเภอกุดชุม เพิ่นก็มาซุมื้อนะครับบ่ขาดจักมื้อเนาะ บ่ว่าสิ บุคลากรตำบลใดก็ตามสร้าง แต่ว่ากำนันเพิ่นสิมาซุมื้อมาคุมงานเนาะ ขอขอบคุณเด้อกำนันที่เป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งกุดชุมนะครับ เสียสละเวลามีค่าของท่าน นะครับ เป็นวิถีวัฒนธรรมเก่าๆนะครับ ทางปู่ย่าตายายเฮาเคย มีนะครับสิ่งนี้เนาะ ความสวยงามนะครับ ของโบราณมาประดับประดอย ตกแต่งเนาะ ก็สิดูดีขึ้นนะครับพี่น้องเฮา จั่งใดก็ตามซ่างพี่น้อง ผู้ข้าเว้าผิด เว้าตกบกพร่อง ขอกราบขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลางเทื่อก็เว้าบ่ถ่องเนาะ อาจสิบ่ถูกใจพี่น้องชายพ่อแม่น้องนุ่งเนาะ ผู้ข้าฐานะผู้จัดทำวิดีโอ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ แล้วก็ต้องกราบขออภัยเนาะ สิ่งที่ขาดตกบกพร่องนะครับเนาะ กับมือใหม่หัดเล่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ทันเก่ง จั่งใดก็ตามซ่างนะครับ ขอพี่น้องเป็นกำลังใจผู้ข้าแหน่เด้อ ผู้ใหญ่เตี้ยกุดชุมนะครับ สิได้มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ จนว่างานสิ้นสุด
สำหรับมื้อนี้นะครับ กับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ผม